คำว่าธรรมหมายถึงว่าธรรมชาติที่มีอยู่กับโลกอันนี้ ไม่ใช่มาจากที่อื่น เป็นธรรมชาติที่มีอยู่กับตัวเราตัวเขา ตัวสัตว์ นี่คำว่าพระพุทธเจ้า ถ้าเราเข้าใจแล้วอย่างนี้ เราจะเข้าใจเราจะชัดเจนลงไปว่านี่ ธรรมะไม่ต้องไปศึกษาในไตรปิฎกก็รู้ได้ เช่นในครั้งพุทธกาลดูสิ ในสมัยนั้น ศาสนาตั้งขึ้นมาใหม่ๆยังไม่ได้ตราหนังสือเอาไว้ แต่คนในยุคนั้นทำไมเขาจึงปฏิบัติเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมง่ายๆ เพียงฟังเทศน์ไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่กันก็สามารถบรรลุธรรมไปแล้วเป็นพระอริยเจ้าไปแล้ว นี่ฆราวาสในครั้งพุทธกาลมีมากเหลือเกิน แต่ผู้หญิงผู้ชาย เมื่อฟังธรรมะพระพุทธเจ้าไปไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมง ก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระโสดาไปจำนวนไม่น้อยทีเดียวข้างพุทธกาล ก็เพราะว่าคนยุคนั้นสมัยนั้น การศึกษาในภาคปริยัติเนี่ยแทบไม่มีเลย เมื่อฟังเทศน์พระพุทธเจ้ากันเดียวเท่านั้นแหละหรือสองกันเท่านั้นแหละเขาจึงปักใจอย่าง แน่วแน่ลงไปว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ เขาจึงปักใจเชื่อปักใจปฏิบัติอย่างเต็มตัว เขาจึงสามารถเข้าถึงจุดหมายปลายทางได้ง่าย แต่ทุกวันนี้ทำไมไม่เป็นไปอย่างนั้น แต่มีอีกอย่างหนึ่ง เป็นข้อสังเกตเอาไว้ว่า ความลังเลสงสัยเรามันมาก จึงไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมอย่างนั้นได้ คือเว้นเสียแต่ว่าบุคคลผู้มีความฉลาดในตัวนั้นเนี่ยจึงสามารถเป็นไปได้ในยุคนี้ ทีนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่เกิดความลังเลกันอยู่ ลังเลเพราะอะไร เรื่องอะไร ลังเลในภาคปริยัติ เมื่อเราอ่านหนังสือเล่มนั้นว่าอย่างนั้น อ่านหนังสือเล่มนี้ว่าอย่างนี้ ฟังครูบาอาจารย์องค์นั้นเทศว่าอย่างนั้น ฟังครูบาอาจารย์เทศองค์นั้นว่าอย่างนี้ ก็ได้ตีความหมายไปธรรมะ ไม่ตรงกัน ก็เลยเกิดความลังเลสงสัยขึ้นมา ก็เลยไม่กล้าตัดสินใจลงมือปฏิบัติให้เต็มที่ เพียงรับฟังเฉยๆ กลัวจะผิดพลาด เพราะธรรมะไม่ตรงกัน อันนี้ปัญหานี้แหละคือว่าส่วนใหญ่แล้วนักปฏิบัติทุกวันนี้ยังไม่ปฏิบัติเต็มตัว ยังปฏิบัติครึ่งๆกลางๆกันอยู่ คือไม่แน่ใจว่าเราปฏิบัตินั้นถูกหรือผิด นี่คือว่าการทุ่มเทในความภาคเพียรจึงทุ่มเทไม่ได้ ในความเชื่อมั่นในธรรมะแต่ละบทก็เชื่อยังไม่ลง เพราะเกิดความลังเลสงสัยอย่างนี้ ในข้างพุทธกาลนั้นตัดสินใจไปเลย พระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ปั๊บ ความเชื่อมั่น ตามหลักความจริงดิ่งลงตายตัวไปเลยไม่มีการถอนตัว ไม่มีความลังเลสงสัย ท่านจึงได้ เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะเร็วขึ้น ง่ายขึ้น เราทุกวันเป็นลักษณะอย่างนี้ ถึงอย่างไรก็ตาม ธรรมะที่เราได้ฟังครูบาอาจารย์เทศนั้น มีมากมายก็ตาม แต่เราก็เป็นข้อนักสังเกตในใจว่า เหตุผลที่เราจะมาปฏิบัตินั้น ธรรมะบทไหน ธรรมะบทใดที่ไม่สำคัญกับตัวเองก็ปล่อยเอาไว้ ถึงจะศึกษาธรรมะมามากก็ตาม ขอเข้าใจว่าธรรมะบทนั้นยังไม่จำเป็นกับเรา เราเอาไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติธรรมะให้เป็นไปตามทุกประโยคไม่ใช่อย่างนั้น ต้องเอาธรรมะที่จำเป็นกับเราเรียกว่าการเลือกเฟ้น นั่นเรียกว่าการใช้ปัญญานั่นเอง คือว่าเรามีความไม่เที่ยง มีความทุกข์ หรือมีความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ตาม นี่หลัก พื้นฐานสำคัญมันอยู่กันตรงนี้